ททบ 5 ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ นักบริบาลชุมชน เปรียบเสมือนหมอครอบครัว ที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุ ติดบ้าน ติดเตียง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ก็ได้มีการจัดตั้งโครงการนักบริบาลชุมชนขึ้นมา โดยทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายค่ะ
โครงการจัดตั้งนักบริบาลชุมชนในถิ่นทุรกันดารถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะปัจจุบันมีผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงจำนวนมาก ที่จำเป็นต้องได้รับการเข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขอย่างมีประสิทธิภาพ อำเภอด่านซ้ายก็เป็นหนึ่งในอำเภอที่มีนักบริบาลชุมชนคอยให้บริการด้านสาธารณสุข ดูแลคนในชุมชน โดยจะทำงานร่วมกับทีมสหสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
ค่ะบทบาทนักบริบาลชุมชนนะคะ คือเข้ามาดูแลคนไข้สอบถามอาการจากญาติหรือลูกสาวก่อน ช่วยวัดไข้วัดความดัน แล้วก็กายภาพบำบัดค่ะ มีความภูมิใจที่ได้เข้ามาในส่วนของนักบริบาลชุมชนนี้นะคะ คืออยากเห็นรอยยิ้มของคนไข้ อยากเห็นพัฒนาการของคนไข้ที่ดีขึ้น จะทำให้คนไข้มีชีวิตประจำวันเหมือนเกือบปกติ แบบแค่ข้อไม่ติด แขนขาพยายามไม่ปวด แล้วก็จะทำให้คนไข้มีชีวิตที่ดีขึ้น และก็ญาติมีความภูมิใจมากขึ้นค่ะ
การที่ผู้สูงอายุได้รับการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค รักษาพยาบาลและฟื้นฟูสุขภาพในชุมชนอย่างทั่วถึงเท่าเทียม เสริมสร้างความเสมอภาคให้เป็นเป้าหมายสำคัญในฐานะนักบริบาลชุมชน
ก็มื้อนี้ก็ดีใจค่ะเพราะว่าหมู่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบก็อย่างบ่ทิ่มบ่ปะก็มีความห่วงใยแม่ยายอยู่ก็หมู่ลูกหมู่หลานหมู่พี่น้องญาติก็เห็นหมู่หมอมาก็ดีใจจ้ะมีความประทับใจ
วิชาความรู้ที่คุณมยุรีทิพย์ประโสดได้รับจากการเป็นนักบริบาลชุมชน ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก เพราะปัจจุบันบุตรชายของเขาได้ป่วยเป็นโรคพิการทางสมอง เขาจึงได้มีความรู้ในการดูแลบุตรชายของเขาอย่างมีประสิทธิภาพ มีหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง โดยในทุกๆสัปดาห์ก่อนที่เขาจะลงปฏิบัติหน้าที่นักบริบาลชุมชนทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายก็จะแวะมาเยี่ยมและทำการตรวจรักษาบุตรชายของเขาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการรักษาและประเมินความผิดปกติทางร่างกายเพื่อให้น้องมีสุขภาพดีขึ้น
เคสนี้ก็คือ ความสามารถพัฒนาการไม่น่าจะเท่าเทียมกับเด็กปกติและก็ต้องมีการพูดคุยกับผู้ปกครองแล้วค่ะว่า เราฟื้นฟูไปเต็มที่แล้วเด็กน่าจะเกิดความพิการแล้วแหละผู้ปกครองก็ต้องยอมรับในสภาพที่เกิดขึ้นนี้ได้แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะดูแลผู้พิการได้ค่ะ
ถึงแม้โชคชะตาจะเล่นตลกกับคุณมยุรีทิพย์ประโสดแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นเขามีความสุขเป็นอย่างมาก ที่ได้ดูแลบุตรชายของเขาอย่างสุดความสามารถในฐานะแม่คนหนึ่งและอีกหนึ่งหน้าที่ของเขาคือการได้เป็นนักบริบาลชุมชนได้ดูแลคนในชุมชนเปรียบเสมือนคนในครอบครัว
ภารกิจเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน ได้เห็นประชาชนในถิ่นทุรกันดารได้รับการบริการด้านสาธารณสุขอย่างเข้าถึงและมีประสิทธิภาพ ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเหล่านักบริบาลชุมชนทุกคน สวัสดีค่ะ